โอ้พี่เป้ประสาทนะเอาไหนสิ
อ่ะขอขอฟังขอฟังที่
ขอสักเพลงหนึ่งเกมอะไรมาลูก
เพลงเพลงแรกเป็นเพลงอยู่ในอยู่ในคลิปเหมือนกัน
อืม เออเพลงไม่นางเบอร์อะไรอ่ะใบนางเบอร์อะไร
ในนี่มันมัน
สี่นะ
เสียนะแต่หูฟังเบาได้นะมันมีเบาเบาได้ถ้าเกิดดังไปเออถ้าเกิดดังไปอ่ะ
เบาเสียงมีหูฟังอ่ะฉัน
ฮัล
test เสียง
เบาให้
โหล
test เสียงเออฮัลโหล
ดังหรือเบา
ได้
หูฟังดังหรือเบาไป
ได้ ไม่
ดังหรือเบา
โอเคไหมโอเคไหม
ได้ได้โอเคค่ะ
โอเคอ่ะแล้วลองลองดีดลองดีดดิเสียงโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค เออดังไหม
ดังไปไหมดังไปไหม โอเคนะเอออ่า
เออ
เพลงอะไรเนี่ยนางนางจะร้องเพลงอะไรเนี่ย
เอ่ออยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจ
โอ้ยพิจิก
โอ้ตายตายตาย
ค่ะเพลง
า
ค่ะ
เอาไหมเอาไหมพร้อมไหม
เอส เอ็ม เอส พอก่อนนะ อ่านไม่ทันนะเดี๋ยวเสียดายตังค์
เออ
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่ก็ถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่ก็เป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง ก็เพิ่งรู้ใจมันไม่แข็งแรง เอาจริงมันก็หวั่นไหว แค่เพ้อไปนิดก็รักเธอทั้งใจ ก็ได้แต่เลยตามเลย มองที่ไรก็ไม่ก็ถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่แค่เป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง
ว้า
เออ
วน่ารักอ่ะ พอร้องเพลงแล้วดูมี
เสียงมันแตกก็ ต่างห่างๆกัน
เสียงแตกนิดนึง เราเราใกล้ไมค์นิดนึง อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเบรกเพื่อจัดการห้องนะแล้วเดี๋ยวมาคุยต่อ
เนาะให้น้องแต่น้องเขาเล่นดีนะน่ารักมากเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวมานะน่ารักน่ารักสวยด้วยหน้าอย่างกับตุ๊กตากระเบื้อง
สวยอะโอ้ ยเฮ้ย
เดี๋ยวทุบดูแล้วเราดูซิว่าจะแตก
นี่นี่อิจฉาเขาเนี่ยเนี่ยอิจฉาเขาแล้วเนี่ย
อิจฉาทำไม
เขาสวยกว่าใช่ไหม
เอ้า ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าคนอื่นเขาสวยกว่าฉันต้องไปอิจฉาเขาหมด ไม่ฆ่าตายไปกี่ศพแล้วล่ะเนี่ยเวลาเนี้ย
เห็นไหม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 มีน้ำโหขึ้นมาเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ เออไม่ได้ขี้อิจฉาขนาดนั้น
ดูตาที่อาฆาตเขาดิ <laughs> นี่จะกินน้องเหรอ
อะไร
จะกินน้องเหรออาฆาตจะฆ่าแกแกงเหรอ